เชอรี่อ่ะ
สวยมากเลยแต่ว่ามันสวยเปลือกมันสวยมากเนาะ
เปลือกเขาสวยอือฮึ
ใช่ปะ
หอยสังหอยเชอรี่
หอยสัก มาเด้อ
หอยตัวนี้เขาจะอร่อยที่ก้น ส
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมมาเด้อมากิน
วัสดีค่ะคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ มีปลาทอดแบบเมืองนอกนะแล้วก็มี บักหอยนะคะ
หอยมา
แล้วเราจะบีบ
โอ้ยไม่บีบดีกว่ามั้งเอารสชาติธรรมชาติเอาแล้วแต่
ตามแต่
แล้วแต่ตามสบายโอ้ยนี่ค่ะปลาน้อยคุณผู้ชมปลาน้อยปลาน้อยนี่
อยู่ที่อันเวิร์ปประเทศเบลเยียมมาจะจิ้มน้ำซอสนะจิ้มแล้วรีบกินเลย
ใช่ บ้านเราเขาเรียกปลาชิงชังเนาะอืม
ทอดสดๆเลยนะ
อือหือ
อุ้ยอร่อยอยู่นะ
น่าเอาไปหมกเนาะ
อุ้ย
เออจริงนะหมกแบบภาคอีสานแบบหมกปลาซิว
ขอโทษใช่ไหม ที่ห่อกลับบ้านเลย
ตัวเท่าปลาซิวเนื้อเยอะกว่าปลาซิว อือหือ
อร่อย
อร่อยเนาะอือหือ
เจ๊กินหอยดูดิ
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็คือหอยอะไรคะ
อันนี้ก็คือหอยหวานหอยก้ากบ หอยหวานบ้านเราก็คล้ายๆหอยโข่งอ่ะ
ภา ษาญี่ปุ่นเรียก หอยกานิเมะ
เออ ไม่ใช่ บ้านเราก็เหมือนหอยโข่งอ่ะ จะเหมือนหอยสังไอเชอรี่อ่ะ
เนี่ยทุกคน สวยมากเลยแต่ว่ามันสวยเปลือกมันสวยมากเนาะ
เปลือกเขาสวยอือฮึ
ใช่ปะ
หอยสังหอยเชอรี่
หอยสังนะคะเราก็จะจิ้มน้ำซอสนะคะท่านผู้ชม
อือฮึอือฮึ เปลือกเขาเยอะ
อร่อยไหม มาเด้อ
หอยตัวนี้เขาจะอร่อยที่ก้นเขาจะหวานที่ก้น
เอาเหรอ
อืม
ตายทำฉันต้องทำต้นก้นขาด
หอยตัวนี้นะท่านผู้ชมเขาจะอร่อยที่ก้นเขาถึงเรียกหอยหวาน
อร่อย อร่อยมากแต่เสียงดังหน่อยนะ
คนเยอะมากวันนี้ที่ตลาด
ตลาดสดเดี๋ยวนี้ กฎหมายที่เบลเยียมมาตลาดไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะเขาห้ามเขาบอก
เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
ปล่อยแล้ว มาเด้อทุกคน อร่อยปลานี่อร่อยมากเจ้
อร่อยใช่ไหม สดเนาะ
ไม่ผิดหวังเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะ
อืมอร่อย
นี่กระดาษเยอะแยะเลย
ของพี่มีของพี่มี อืมอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมมาเลยมาทานด้วยกัน
อันนี้เจ๊สั่งปลาทอดใช่ไหมป
ปลาชุบแป้งทอด
ลาชุบแป้งทอดทุกคนขา เด้อ
นะแล้วของอร่อย อ๋อครับ
เนื้อหวานเนาะ
รสชาติเหมือนเทมปุระ
เนื้อหวานหวานเนาะ
ลืมเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเนาะงวดหน้าน้ำจิ้มตำน้ำจิ้มมานั่งจิ้มกันเนาะ
<laughs> โอ้ยบรรยากาศคนเยอะมาก
แน่นเอียดเลยวันนี้คนแน่นมากคุณผู้ชม
เหมือนอะไรนะเหมือน
เหมือนเทศกาลใช่
เทศกาล เจ๊ขยับเข้ามาอีก
เหมือนเครื่องเทศกาลแต่ไม่ได้
นะคะ ฉันชอบหอยอ่ะหอยตัวใหญ่ๆนะชอบแซ่บ คนดูดิ
เขาจะหวานที่ก้นเขาจะมีไข่
เราต้องหมุนช้าๆนะครับเพราะมันจะขาด
ใช่ มันจะขาดก้นเขาจะหวาน มันจะมีก้นเหลืองๆอยู่
อ่ะ
ไม่ได้
ได้ไหม
เอาไม่ออก
เนี่ยทุกคนใหญ่มากเลย ตัวอย่างนี้นะคะ
อือหือ
ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดลืมเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเนาะ
เนาะ เนาะเสียดาย
ทุกคน
ปลาทอดปลาทอดทอดทั้งตัวเหมือนตัวเท่าปลาซิวบ้านเราอ่ะปลาซิว
ที่บ้านเราเรียกปลาขี้กุหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาซิวอะไรปลาซิวอ้าวอ่ะ
ปลาซิวฝรั่งเนาะ
อันนี้ปลาซิวฝรั่ง
ปลาซิวทะเล
อือหือ เมืองไทยทางภาคใต้เขาเรียกปลาชิงชังเนื้อมันจะแข็งๆเนื้อแน่นๆใช่
เขา กินเอาไปกินข้าวต้มเนาะ อร่อยมากทุกคนจ๋า
เนื้อหวานโชก สุดยอด
สุดยอดเนาะ
เนาะ
คุ้มค่าเนาะฉันบอกว่าจะพากินเตี้ยมากินตั้งนานแล้ว
ผม ไม่รู้ที่มาแต่บ่อยแต่ไม่เคยแวะไง
แต่ไม่รู้ เขาจะมีหอยนางรมแกะกันไปสู้ตายนะคะ
นู่นโต๊ะโน้นเขากินหอยนางรมสด
โต๊ะนู้นกระโดดเป็นสลิดเลย
หนุ่มสาวเขาโดนหอยนางรมสด
เนี่ยข้างหลังคุณก็กินกันเต็มทุกคนจ๋ามาเด้อ
เนื้อปลาขาวๆกวบ
เนื้อปลาสดมากเลยเนาะ
เนื้อปลา สดสดเทมปุระเลยเนี่ยเนื้อปลาทอดเทมปุระเลย แป้งเขานุ่มมาก
น้ำจิ้มก็จะมีสองแบบมีซาซ่ากับมีมายองเนสอย่างเดียวนะครับ
อือฮึ
แล้วหนูจะลองจิ้ม ซาซ่าดู เนื้อปลาสดมาก
เนาะ
น้ำจิ้มซาซ่าอร่อยมันมี ต้นหอมด้วย
ก็ มันมีหอมแดง
เนาะ
เขาจะมีหอมแดงด้วย
มาเด้อพี่น้องทุกคนจะกินเผื่อด้วยจ้ะ กินเผื่อทุกคนเลยกินหอยเจ๊กินหอย
อืม อือหือ
โต๊ะนั้นทำไมเขากินเร็วไปเร็วจังเลยอ่ะ
อืม
<laughs> พวกเรามัวแต่คุย
มาไวไปไวเคลมเร็ว
เกมเร็ว ประกันจ่ายเร็ว
อืม
ทุกคนอร่อยมาก หอยอร่อยอ่ะ
เนาะเขาจะเหมือนหอยเชอรี่บ้านเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มีความกรุบความหวานเหมือนกันด้วยมีเมือกเมือกเหมือนกันเหมือนหอยเชอรี่
แต่เราไปเก็บได้ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
อืมอืม
เขาไปเก็บตรงไหนเขาเก็บใต้สะพานนั่นไงเจ๊
อืม
บอกให้เจ๊ไปดำน้ำเก็บ <laughs> ใต้สะพาน
พี่รู้หม่องอยู่เขาให้ที่อยู่มาแล้ว
เอาเหรอ
อืมพี่ว่าจะไปอยู่
อยู่ใต้เขาบอ กว่าใต้สะพานเยอะ
เยอะใช่แต่มันต้องไปขูดเหมือนเราไปขูดหอยหวาน
เอาเหรอต้องขูดเอาเหรอ
หอยกระปุกกันแหละอือฮึ
เขาบอกว่าให้ไปดำน้ำเอามันจะขึ้นมาตอนที่น้ำเต็ม
ใช่ไหม
มันจะขึ้นอยู่บนพื้นแต่เวลาน้ำลงเนี่ย
มันก็จะลงใช่ไหม
มันจะมุดดิน
อืม
ปลานี่กินกับข้าวต้มนี่อร่อยมากเลยนะ
ใช่ไหม
น้อง
พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้วยจ้ะ
มาดิ
เบิ่งเจ๊
ดูดนิ้ว
อืม
แซบดูดนิ้วอีกแล้ว
แซบแซบดูดนิ้ว คราวที่แล้วก็แซบเลียศาสตร์
<laughs> วันนี้แซบดูดนิ้วแล้ว
อืม
มาเนี่ย
อืม มาเด้อ
หวานเนอะ
หวานโชะนาเชะ
สดมาก
กินเผื่อทุกคนเพราะว่า เนาะ
หน้าหนาวจำศีลกันเพิ่งออกศีลออกผิดวันนี้นะคะ
หน้าหนาวต่างคนต่าง ช่วยตัวเองนะคะ
บ้านใครบ้านมัน บ้านใครบ้านมัน
บ้านใครบ้านมันนะจ๊ะ
ช่วงหน้าหนาว หนาวไง วันนี้ก็หนาวนะก็คือ-2 -3
-2เมื่อเช้าเป็นน้ำแข็งขึ้นมาน่ะ
เป็นน้ำแข็งอยู่9 โมงเช้ายังน้ำแข็งยังไม่ละลายเลย
อร่อยจ้ะ
ขนาดแดดออกแล้วนะ
น้ำแข็งไม่ใช่ในช่องฟิตนะคะน้ำแข็งตามถนนนะ
ก็เหมือนในช่องฟรีซนั่นแหละ
ไม่ใช่คือมันไม่ใช่ในช่องฟิตแต่มันอยู่ตามถนนมันอยู่ตามสนามหญ้า
ใช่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 มันจะเป็นน้ำแข็งไม่อยู่
ช่วงนี้ดอกไม้กำลังเริ่มบานด้วยเนาะ
อือฮึ
ถ้ามันเจอน้ำแข็งมันก็ ตาย มันก็ จะแห้ง มันจะน้ำแข็งมันจะเผา
อือฮึ
คนหอม อะไรนะ
มันช้ำมันเฉานะ
มันเฉา น้องช่วย
กินหอย โอ้ยเนี่ยอยากกินหอยเชอรี่บ้านเราเนาะหอยโข่ง ภาคกลางเขาเรียกหอยโข่ง
บ้านฉันก็เรียกหอยโข่งแหละหอยเชอรี่มันเพิ่งมา
อือฮึ ก็เรียกหอยนาเหรออืมหอยปัง
หอยนาแล้วก็มี
หอยปัง
หอยปังมันจะ
อืม
กลมๆหอย
ตูดมันจะ
จะแหลม
แหละไม่แหลมหอยปังตูดมันจะทู่ถ้าหอยเชอรี่ตูดแหลม
หอย หอย
อืม
บ้านฉันมีหอยโข่งตูดแหลม
เออ
หอยเชอรี่ตูดทู่หอยนานตูดทู่
อืม กลับไปหมดเนาะ
อ่ะ ใครใครรู้มีความรู้บอกด้วย
บอกด้วย <laughs> มาคุยกัน มาเล่าสู่กันฟังว่าภาคไหนบ้านไหนเรียกอะไร
ลืมบีบ
โอ้ยอร่อยลืมบีบไปแล้ว
กินให้หมดเลยเนี่ย
กินแล้วคนละตัวเนาะ
อืม จะได้กินไหมเนี่ย
ไหมไหมอ่ะคนละตัว คุณผู้ชม
ขยับมา
อ่ะคนละตัว ตัวนี้
เชียร์
เชียร์เจอแล้วเชียร์ถอยกันหน่อยค่ะ
เชียร์มา
<laughs> แล้วแล้วแล้ว อื
อืม
ม
อร่อย
อื
ปลาเนี่ยอร่อย
ม นัวมากเลยอ่ะน้องเบิร์ต
มันจะต้องแบบว่าได้แคลเซียมเยอะแน่ๆเลย
ใช่ได้วิตามินได้แคลเซียมเยอะมากเพราะว่าเขากินทั้งกระดูกทั้งก้างเลย เหมือนปลาซิวอ่ะแต่อันนี้ก้างไส้เขาไม่ขมนะถ้าปลาซิวไส้จะขม อันนี้ไม่ขมไส้เจ้
มันออกหมดแล้วนี่
ไม่มี
ไม่มีเห็นไหมมันไม่มีไส้มันเปิดหมดแล้ว
อืมเขาเอาไส้ออกหมดแล้วไง อือฮึอือฮึ
เอาชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อเชียร์
เชียร์ เชียร์แฟนหลอกอ่ะ รอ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 ของใครของมันนะคะ
มา หนีผัวมาเที่ยว
อืม
อร่อยเนาะ
สุดยอดเลย
อ่ะ แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะกินให้หมดเจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดติดตามถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็กดไม่ไลค์ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย